วันนี้คุณเอกนิตินิติพันธ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีคลัง ถูกนักข่าวถามเรื่องกรณีคุณวรภัครัฐมนตรีช่วยลาออก
ค่ะ
กระทบกับการทำงานหรือไม่อย่างไรนะเดี๋ยวลองฟังจากรัฐมนตรีคลังนะ
ครับก็ยังทำงานปกติครับก็ครับก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ
ที่ที่สื่อเอ่อมีการเปิดเอกสารของทางสิงคโปร์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการโอนคริปโตที่ไปให้ภรรยาของท่านวรภัคตรงนี้ในฐานะที่ท่านกำกับกลตด้วยเนี่ยจะต้องมีการเอ่อเพิ่มความหรือว่าให้มีความ
คือ คืออันนี้ท่านตอนนี้ท่านก็แสดงสปิริตนะครับอันนี้ต้องชื่นชมที่ท่านได้แสดงสปิริตท่านได้ออกไปต่อสู้ในฐานะบุคคลธรรมดาแล้วอันนี้ต้องถือว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ท่านได้โทรบอกผมว่าท่านต้องการที่จะโชว์ว่าท่านเนี่ย ไม่ต้องการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการต่อสู้ในเรื่องของการกล่าวหาท่านก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับซึ่งก็ท่านก็ได้แถลงไปแล้วเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องส่วนบุคคลแล้วครับก็ไม่มีครับ
แล้วกลต.ทีนี้จะมีการตรวจสอบหรือไม่อย่างไรฮะ ท่านรัฐมนตรีคลังว่ายังไง
เดี๋ยวท่านนายกจะ วันนี้ท่านนายกจะ เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาที่จะให้ผมดูแลเรื่องการเงินนะครับก็จะมีกลต.เส้นทางทางการเงินทั้งหลายซึ่งเป็นชุดที่ที่ได้ประชุมกันไปเมื่อวันจันทร์เดี๋ยววันนี้ท่านอธิบดีปกครองในฐานะเลขาของคณะกรรมการชุดนั้นก็จะเสนอท่านนายกโดยจะมีผมเป็นเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีกลต.อยู่ในองค์ประกอบแน่นอนนะครับเดี๋ยว
อ่าก็ยืนยันนะก็จะต้องมีการตรวจสอบทีนี้ส่วนการทำงานของรัฐบาลที่คุณวรภัคประกาศเจตนาว่าต้องการไปเคลียร์เรื่องของตัวเองไม่ให้กระทบกับรัฐบาลให้รัฐบาลทำงานเวลามันน้อย
ค่ะ
นะก็ยืนยันว่าไม่กระทบกับรัฐบาล
ค่ะ